อ่ะก็สวัสดีครับนักศึกษานะครับมาดูตัวอย่างข้อที่ 2 ต่อเลยนะครับเขาบอกว่าคลังสินค้าแห่งหนึ่งนะครับ มีพื้นที่สำหรับขนถ่ายสินค้าเพียงช่องทางเดียวนะครับ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการจราจรนะครับรถขนสินค้าจะมาถึงเวลากลางคืน และก็ใช้ในเวลากลางวันเนี่ยในการขนถ่าย นะครับ ไม่เกินวันละ 2 คันนะครับ ถ้าวันใดวันหนึ่งมีรถบรรทุก รอเกิน 2 คัน รถที่มาถึงเกิน 2 คันนั้นก็จะรอขนส่งในวันถัดไป จากประสบการณ์ที่ผ่านมารถที่มาจอดรอขนส่ง ในแต่ละคืนเนี่ยจะมีรูปแบบไม่เหมือนกันนะครับ ก็มีรูปแบบตามนี้นะครับตามตารางเลยนะครับ หรือพูดง่ายๆเนี่ยคือเขาต้องการให้หาเลยครับ ถามว่าต้องให้รถเข้าจำนวนกี่คันพูดง่ายๆนะครับ แล้วเราก็ทำไมครับ เปิดโปรแกรมมาเลยนะครับ เปิดโปรแกรม ครับแล้วก็ มาดูนะครับ Simulation นะครับ เปิดมาแล้วก็ new อันแรกก็ชื่อก่อนนะครับ หัวข้อก็ตีเป็น2แล้วกันนะครับ แล้วก็มีอะไรครับ 1 2 3 4 5 6 7 นี่ก็ 7 นะครับ แล้วก็ จำนวนตัวเลขเอาเท่าไหร่ดีนะครับจำนวนตัวเลขสุ่มนะครับ สัก 12 แล้วกันนะครับ แล้วกดโอเค นะครับ แล้วก็มาใส่ตัวเลขนะครับ 1 2 3 4 5 6 นะครับ อันนี้ก็เป็น จุด23 จุด30 จุด30 จุด10 จุด10 จุด05 จุด02 จุด00ได้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใช้คอมพิวเตอร์ random เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดไปเลย ปึ๊บนะครับ ก็ออกมานะครับ แล้วก็อ่านค่าไปเลยนะครับ อ่านค่านะครับ ก็สรุปมานะครับ ก็เฉลี่ยนะครับ รถที่จะต้องเข้ามาก็คือ 1.5 คันนะครับ หรือก็ประมาณ 2 คันพอดีนะครับ ประมาณ 2 คัน โอเคนะ ประมาณนี้นะครับ